อ่าสวัสดีครับวันนี้คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สักนะครับ มาอัปเดตล่าสุด กันนะครับวันนี้ก็วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก นะครับชุดโต๊ะรับประทานอาหารนะครับทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งนะครับเดี๋ยวก็จะแพ็คนะครับนี่จะจัดส่งให้ลูกค้าแถวกรุงเทพ นะครับเป็นชุดโต๊ะรับประทานอาหารไม้สักทองนะครับเป็นไม้สักแห้ง ไม้สักแห้งเกรดคุณภาพดี นะครับเป็นชุดโต๊ะรับประทานอาหารก็เป็นเก้าอี้หลุยนะครับเก้าอี้หลุยทรงมงกุฎ วันนี้แสงแดดมันจ้านิดนึงนะครับแสงแดดมันมาทาง หน้าหนาวมันจะไปทางใต้ อันนี้เป็น ตัวกลางนะครับ ตัวกลางเป็นขาปืนเม็ดมะยมนะครับเป็นขากลึงขอบกลีบมะเฟืองส่วนตัวเก้าอี้นี่ก็จะเป็น ทรงมงกุฎ เป็นไม้สักแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม้สักแท้จาก แหล่งผลิตโดยตรงนะครับ ไม้สักจากจังหวัดแพร่นะครับเป็นไม้เกรดคุณภาพ งานสีนี่ก็จะเป็นสี ถนอมเนื้อไม้สักทองนะครับเคลือบด้วยแลกเกอร์และยูรีเทนนะฮะ เพราะว่าของคุณโจ้นี่จะทำเป็นงานเกรด คุณภาพนะครับจะไม่ใช้สี อื่นนะครับจะใช้เป็นสีไม้สักทองนะครับสีโอ๊กสีเสี้ยน แล้วก็เคลือบด้วยแลกเกอร์อันนี้จะวางเก้าอี้ได้ประมาณ สามถึงเจ็ด ตัวนะครับถ้าแปดตัววางไม่ได้นะครับมันจะเบียดเสียดถ้าเจ็ดตัวนี่คือก็ พอดีนะฮะ ถ้าจะให้พอดีก็หกตัว นะครับ อ่าลูกค้าถามว่าขายแยกชิ้นไหมจะซื้อ <coughs> เฉพาะ เก้าอี้ได้ไหมอ่าคุณโจ้ขายได้นะครับเก้าอี้แยกขายนะครับแต่ขายสองตัวขึ้นไปนะฮะ เพราะว่า มันเสียเวลานะครับเพราะบางอย่างมันก็เป็นงานสั่งทำ เก้าอี้ขายสองตัวขึ้นไปขายเป็นคู่ส่วนตัวกลางนะสั่งตัวเดียวได้นะครับลูกค้าจะไปเลือกเป็น งานอินเด็กซ์ มาแมทกับไม้สักได้นะครับเป็นเก้าอี้เบาะอะไรก็ สามารถซื้อเฉพาะตัวกลางได้ความกว้างอันนี้ก็อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับสูงก็ประมาณเจ็ดสิบแปดเซน ครับมาดูกันมันเป็นไม้สักแห้งสนิทเลยนะครับมาดูลายไม้นะครับ คุณโจ้มีบริการส่งถึงที่นะครับส่งถึงบ้านทั่วไทยนะครับโดยรถขนส่งทีมงานขนส่งส่วนบุคคลที่เขาดูแล สินค้า ถ้าเป็นซื้อ ทั้งชุดถ้าเตียงนอนก็มีประกอบ นะครับประกอบให้นะครับลูกค้าก็เคลียร์พื้นที่ แล้วก็ขนส่งก็จะแจ้ง ก่อนทำการจัดส่งหนึ่งวันกับอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนเข้าไปทำการจัดส่ง คุณโจ้ก็ยังจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ สามารถติดต่อโดยตรงทางหมายเลขโทรศัพท์ตามป้ายนี้ได้นะฮะ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง สาม ห้า